สบายดีจ้า สบายดี FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน วันนี้ก็มาพบกับช่องครัวบ่าวลาวสาวไทบ้านเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็สนุกก็มาฮอดห้องแหละ เตรียมตัวไปเฮ็ดงานเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมตัวสิไปเฮ็ดงาน เบิ่งเครื่องก็ยั่วหยะข้างหลัง <laughs> บ่ได้เมี้ยนพี่น้อง เบิ่งสภาพ ไปเฮ็ดงาน เมื่อวานนี้ก็หยุดนะพี่น้อง นี่ก็ไปเฮ็ดงาน เบิ่งสภาพ บ่าวจินนะเพิ่นก็จักไปไสพี่น้องเอ้ย นะ จักไปไสแล้วพี่น้องเอ้ย ผัวก็ได้ ไปได้สวยได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้ เบิ่งสภาพหน้าก็เข้าผ้าพี่น้อง
นุก นุก
เออ
ไปมาเฮ็ดงานเลย
เออ ไปไปไป มาสบายดี
มาเซอร์ไพรส์เจ้านี่
มีหยังเนาะ สวัสดีพี่น้องนี่ ไว้ สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุงนี่
เฮ้ย มีแนวมาเซอร์ไพรส์
มีหยังวะ
เพราะว่ามันวาเลนไทน์ มันวันนี้บ่ได้ให้เพิ่น มันวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์นี่พี่น้อง ก็เลยสิมาเซอร์ไพรส์เพิ่นมื้อนี้
มีหยังวะ
เดาดิว่าแม่นหยัง แต้มแต้มแต้ม เดาเดาเดา
สิแม่นซองแดงมาบ่จัก อั่งเปาวะ
บ่แม่น
มีหยังวะ
ให้ทายอีกบาดหนึ่ง
ทอง
ใช่แล้วครับ
ซื้อหยังมาให้
เป็นของขวัญเมีย
ซื้อให้ย้อนหลังเพิ่นว่า
14 กุมภาเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้วันที่ 20 แล้ว เลยมา 6 วันแล้วพี่น้อง
ถ่าย
แต่ก็บ่เป็นหยัง
ย้อนหลังให้เมียเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ คือใส่สีแดงแท้มื้อนี้
สีแดงเหนียวซับ
ใส่มาเบิ่งดูให้พี่น้องเบิ่งดู จับออกมา ซื้อหยังมาให้เมียวะ เออ ป้ายก็ยังบ่ออกอีกเลยพี่น้องเอ้ย
ป้ายบ่ออกพี่น้องเอ้ย
ย่านบ่ฮู้ว่าซื้อให้เมียเท่าไหร่วะ
1 สลึงจ้า
1 สลึง
เป็นเงิน 9,000 กว่าบาทพี่น้อง ใส่ให้เลยนี่นะ
ใส่แล้วแหละ เอาใส่
ของขวัญ ของขวัญเป็นที่ระลึกพี่น้อง
ป้ายก็บ่ออกพี่น้องเอ้ย ใส่ให้เลย
งามเลยพี่น้องบาด
ย่านเขาบ่ฮู้บ่พี่น้องติดป้ายราคาไว้บ่ บ่อยากว่าโอ้ว่าคิดว่าไปซื้อของปลอมมา <laughs> ย่านเขาบ่ฮู้ว่าไปซื้อของแท้มาให้เมียเท่าใดซื้อให้เมียน่ะ เป็นจำนวนเงินเท่าใด
เป็นว่าเงิน 9,500
9,500
เป็นจำนวน 9,500 เด้อ
เท่าไหร่หนึ่งสลึง เกือบหมื่น
หนึ่งสลึง
9,500แม่นบ่
แม่นเลย
คือแพงแท้วะ
เก็บเงินไว้พุ่นล่ะพี่น้อง เก็บเงินไว้ผู้ใดไปซื้อของขวัญให้เพิ่น พี่น้อง14กุมภา เอาหลังจากนี้ก็จะพากันไป ทำงานละบัดนี้ พี่น้องวานนี้หยุดงานแล้ว มื้อนี้ก็สู้งานต่อ ไปพี่น้องไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบใจเด้อซื้อให้
หอมแก้มบัดนึง อื้อหือชื่นใจ ชื่นใจจังพี่น้อง
หอมแก้มทางนี้ <laughs> เบิ่งพี่น้อง ใจเด้อซื้อให้เด้อ
เบิ่งนี่ดี
ไปเด้อพี่น้อง
ไปเด้อพี่น้องเด้อ ไปเฮ็ดงานเด้อพี่น้องเด้อสิพุ่นละถ่ายไปเลยถ่ายไปถ่ายจนไปฮอดฮ้านพุ่นละพี่น้อง
ไปพ้อกันอยู่เฮ็ดงานเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายพ้อกันอยู่บ่เฮ็ดงานต่อ
ตอนนี้กำลังพากันเดินไปเฮ็ดงาน เสื้อแดงนี่คือบ่าวเด็บ บ่าวเด็บเด้อพี่น้องเด้อ เสื้อแดง แดดขนาดเลยพี่น้อง แดดเปรี้ยงป้างขนาดเลยมื้อนี้
จ้า จ้าต่อ
ขายข้าวก๋วยเตี๋ยว ป้ายแดงนี่งามใช่ปะ
เก็บเงินไว้หลายๆ
แถว ตรงข้ามร้านก็จะเป็นปั๊มน้ำมันเอสโซเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นร้านของเราเอง มา เดินมาทำงานทุกวันทุกวัน
ยังบ่พอ
อีก2 เดือนเพื่อ จึงจะได้นอนอยู่ร้านพี่น้องเพราะว่า เฒ่าแก่เพื่อกำลังเตรียมเฮ็ด ห้องให้อยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเหล็ก เนี่ย โรงเหล็ก พากันเดินมาด้วยกัน3 คน พากันนุ่งสีแดงได้พี่น้องมาเนี่ย
แดงแดงขาวนะขาว <laughs> พอจะเป็นส่วนหัวทางกลางนะมีขาวกับแดงทางนี้ขาวแดง
ฮอดร้านแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เดินมาฮอดร้านแล้ว
เอ้ยแดดร้อนแท้เนาะ แดดแท้เฮ็ดบ้าง
ฮอดหลายฮอดหลายมัน
โอ้เมื่อวานนี่เขาบ่ไปย่างห้างมาตายเลย
ฮอดหลายพี่น้อง
ใครแต่ว่าไปเดินห้างมันมีห้องแอร์เด้
ตรงนี้คือร้านของเราเองพี่น้องแล้วก็ตรงข้ามนี่จะเป็นร้านกาแฟ ร้านกาแฟ ปี้ มาถึงร้านแล้วจ้า ฮอดร้านแล้วเด้อ บัดนี้บ่าวจินนะกับสาวนุกก็ได้มาฮอดร้านแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หลายวันแล้วที่บ่าวจินนะกับสาวนุกบ่ได้ ลงคลิป
ตัดผมหล่อเลยนะ
ก็ต้องขอโทษขออภัย FC หลายเด้อ FC เด้อ เพราะว่าหาก็ ไปดาวน์โทรศัพท์ใหม่วานนี้อยู่ห้าง พี่น้อง เพราะว่า ไปดาวน์ เอาเครื่องใหม่มา เพราะว่า กล้องเครื่องเก่ามันบ่ดีพี่น้อง มันบ่ค่อยชัด ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปมาหลายวัน แล้วก็มื้อ วานนี้เป็นวันหยุดก็เลยพากันไปดาวน์เอาโทรศัพท์ อยู่ห้างพี่น้องให้ คนงานนำกันแหละพี่น้อง ให้เพิ่น ไปดาวน์ให้พี่น้องออกชื่อเพิ่น เพราะว่าบ่าวจินนะกับสาวนุกก็ต้องได้จ่ายเป็นงวดพี่น้อง เดือนพี่น้อง เดือนละ 1,700 ภายใน 6 เดือนก็ทั้งหมด พี่น้อง ถอกวางดาวน์ก่อนประมาณ 4,500 พี่น้อง แล้วก็เฮาก็ต้องมาจ่ายแต่ละ เดือนอีกพี่น้อง เดือนละ 1,700 ภายใน 6 เดือนก็หมด เอา วันนี้พี่น้องครับ วันนี้ก็บ่าวจินนะกับสาวนุกก็สิสู้งานไปเรื่อย พี่น้องครับ วันนี้สิได้ ถ่ายคลิปให้ พี่น้อง FC เบิ่งทุกๆวันเลยพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณ FC หลายเด้อพี่ FC เด้อที่ คอยเป็นกำลังใจที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่องครัวบ่าวลาวสาวไทบ้าน พี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดี